โยนาระแปลว่า
อัสลาม
ไซโยนาระ
แปลว่าฉันว่าเราหยุด ก่อนได้ไหม
ก่อน
ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำพูดเรื่องมันคือภาษาอะไรวะแปลว่าลาก่อนเนี่ยแหละไซโยนาระ
ซายอ ซายอยาเงาะเท่ากับฉันสวยใช่ใช่
ภาษาญี่ปุ่นปะไซโยนาระ
ไซโยนาระ
ใช่
แปลว่าลาก่อน
ญี่ปุ่น
ไปเถอะค่ะเดี๋ยวร้านโรตีปิดถูกค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายปิด
ไปแล้วนะคะทุกคนมันไลฟ์ในรถไม่ได้ มึงไกลไหมเนี่ย
ไป
ตื่นเถิดชาวไทยไปกินโรตีกันไป
ไป
ฉันไม่กินนะแต่ฉันไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว
กลัวอะไร ไฟก็มีทีวีก็มีดู Netflix
สุดท้ายแล้วหนูก็
ไป Let's go
ใส่เบื้องหลังไปด้วย
โรตีโรตี
มันใส่เบื้องหลังได้
มันใส่ background ข้างหลังได้เบื้องหลัง
ใส่ background เบื้องหลังเลยล่ะ
ก็ background ก็แปลว่าเอาพื้นหลัง
พวกเราในเบื้องหลัง
ต้องไม่หาที่จอดดิ
ก็เอาซีล่าไปด้วย
มี
จะปักตะกร้าแล้วก็
ใส่หมวกไหม
อ๋อแล้วแบบเรากินโรตีกันเหรอ
ปักได้นี่ มันปักครึ่งๆลงๆได้นี่
ถ้าเธอไม่กินแต่ก็นั่งไลฟ์ไป
เออเดี๋ยวกูไม่กินกูนั่งไลฟ์ก็ได้
เอาพี่โบแล้วกระเป๋านะ
นี่ไงกระเป๋า
บ้านเขาตะมูตะมีนะดูดิ เขาเป็นไฮโซอยู่พัทลุง
สาธุ
ดูสิคะ
เป็นสาวไฮโซ
บ้านเนี่ยดูสิ
แต่เกือบแตก
บ้านก็จะมีอะไรที่แบบดูดิอยู่ๆก็มีกีตาร์เล่นกีตาร์ไม่เป็นมีกีตาร์มีทำไม อุ๊ยยืมรองเท้าแตะได้ไหมอ่ะ
ใส่ได้หรือเปล่าอ๋ออยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวเดินไปเอา
ล็อก
เธอล็อกบ้านสิโอ๊ตฉันเดินไปเอารองเท้าแตะ
เออลืม
คนเนี่ยใน TikTok เนี่ยเขาก็จะชอบดูอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ PK
ก็เดินทาง
จีบกันก็ดี PK ด่ากันไม่ก็เนี่ยตามติดชีวิตคนนู้นคนนี้ทำอะไร
ประตูหน้าบ้านล็อกใช่ไหมโอ๊ต
อ๋อไปกินแบบนี้นะเอาไหม
เนาะทุกคนก็ว่างเนาะคนไทยอะเนาะสมัยนี้เนาะ
ได้ไหม
มีอยู่ไม่กี่อย่าง
ไม่ไป
คือต้องดูคนนู้นคนนี้ไปไหนตอนไหนแบบชอบวันนั้นพาโบ๊ทไปซื้อ iPad ก็ชอบดูกันฉ่ำ
เนี่ยเราก็พาไปทัวร์
เออ
นั่งบนหลังคาไหม
ต้องมีคู่จิ้นบ้าง
นั่งบนหลังคาไหมเขาจะได้เขาจะไม่เธอนั่งบนหลังคาไหมเขาจะได้ไม่รู้ว่าอยู่ในรถ
คู่อริบ้างถึงจะดู มึง เดี๋ยวก็อัน โอ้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  ชอบโอ้ยฉันไม่ได้กระเป๋าไปเลยนะ
ไม่เป็นไร
จะมีเงินสดใช่ปะสแกนได้ปะ สแกนกูสแกนไม่ได้แต่กูโทรศัพท์กูไลฟ์
อะไรเอาไปทำไม
อะไรเอาไปอะไรงั้นแหละ
โทรศัพท์กูไลฟ์อะใครก็ได้เลี้ยงกูก่อนแล้วกันนะขอบคุณค่ะ
เออ
เหมือนโดนหลอกด่าไม่ได้หลอกด่า โดนหลอกด่าไม่ได้หลอกด่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ๊ต นี่ก่อนพื้นหลัง
ก็มึงต้องใส่ก่อนมึงขึ้นรถก็
หรอ
มันค่าเท่ากันมึง
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งออก
มันต่างกันตรงไหนวะ
ให้กูใส่ก่อน
มันให้กูเฉยๆมันคือขึ้นรถแล้วไง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มันก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนขึ้นรถ
เป็นอะไร
งั้นกูลงรถไหมแล้วก็ไปเปลี่ยนแล้วขึ้นใหม่
โอ้ย
<laughs> โอเคตอนนี้นะคะ เราก็ รูปนี้ไม่จึ้งเลยเอาใหม่ อันนี้เราดีสุดละ
หาติดรักหมู
เขาจะดูเฉพาะ